คุณคิดว่าการเลือกตั้ง จะเป็นไปตามที่กำหนดไว้หรือไม่ ป๋าทัตบอกได้เลยนะครับว่าไม่มีทาง จริงๆป๋าทัตรู้เรื่องนี้รู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเพราะว่าอะไรรู้ไหม ป๋าทัตอะอย่างที่บอกนะป๋าทัตเป็นนักวิเคราะห์นะในฐานะที่เคยเป็นอดีตคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์ดังนั้นเราจะเก่งแล้วเราจะถนัดการวิเคราะห์ไทม์ไลน์ต่างๆแล้วก็ประมวลทุกอย่างปัจจัยแวดล้อมทุกอย่างแล้วมาวิเคราะห์ หนึ่งก็คือการร่างรัฐธรรมนูญครั้งเนี้ยปี 60 เนี่ยรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยเขาต้องการร่างเพื่อให้ ฝ่ายอนุรักษ์ มีอำนาจนานที่สุดมากที่สุดและเบ็ดเสร็จที่สุดนี่คือเป้าประสงค์เลยคือเป้าประสงค์เขาเลยคือร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้เพื่อประชาชนแต่เพื่อฝ่ายอนุรักษ์กลุ่มอนุรักษ์ให้มีอำนาจมากที่สุดและสามารถจัดการอะไรได้ง่ายที่สุดนะ เขาต้องการให้ มันมีช่องของการให้เกิดทางตันทางการเมืองอย่างเช่นการปลดนายกอุ๊งอิ๊งปุ๊บเนี่ยใช่ไหมถ้าเสียงทั้งสองฝ่ายหรือแคนดิเดตทั้ง4คนเสียงไม่พอกึ่งหนึ่ง มันไม่ใช่ว่าเสียงใครมากที่สุดแต่เสียงไม่พอกึ่งหนึ่ง นะก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทูลเกล้าถวาย นะครับดังนั้น มันก็คือเป็นบีบบังคับให้พรรคประชาชนต้องเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่คือจุดที่พรรคประชาชนจำใจนะต้องใช้คำว่าจำใจด้อมส้มทุกคนนะบางคนไม่เข้าใจแต่ว่าบางคนก็เข้าใจนะครับเราจำใจต้องทำแบบนั้นเพราะไม่นั้นก็คือเกิดทางตัน นะครับเกิดทางตันนะแต่ว่าเมื่อเขาวางกลไกของรัฐธรรมนูญไปแบบนี้เนี่ยเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เปรียบที่สุดเมื่อพรรคประชาชนรู้ทันนะ ยอมเลือกอนุทินปุ๊บมันไม่เกิดทางตันนายกมาตรา7เข้ามาไม่ได้ปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยเขาก็ ต้องลากยาวให้อนุทินเพราะอะไรเพราะอนุทินก็คืออนุรักษ์นิยม อนุทินนี่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่ามันมีอยู่ยุคนึงนะยุคก่อนนะที่ว่าพรรคเพื่อไทยได้ที่หนึ่งใช่ไหมตอนนั้นพรรคประชาชนยังไม่ได้ที่หนึ่งใช่ไหม พรรคเพื่อไทยต้องการเอาชนะลุงตู่ก็คือไม่ให้ลุงตู่กลับมา ปรากฏว่าเป็นไงพรรคเพื่อไทยเจรจากับอนุทินแล้วก็บอกว่ายกตำแหน่งนายกรัฐมนตรีให้อนุทินเลยให้เข้ามาร่วมรัฐบาลกันอนุทินปฏิเสธนี่คือบางคนไม่รู้นะว่ามีการเจรจากันเคยมีคนเถียงป๋าทัตนะป๋าทัตบล็อกไปเลยคนนั้นป๋าทัตถือว่าคุณ ป๋ามาทัตไม่ให้ค่านะเพราะว่ามันเคยมีการเจรจากันนะในตอนที่จะดิวกันปรากฏอนุทินปฏิเสธ แล้วอนุทินไปเลือกที่จะเข้าไปแล้วก็กีดกันพรรคเพื่อไทยช่วงนั้นนะให้ออกมาเป็นฝ่ายค้าน ก็กลายเป็นว่า อนุทินไม่เอาตำแหน่งนายกนะตอนนั้นแต่ตอนนี้เอาเพราะอะไรรู้เพราะว่า มันเป็นเขาเรียกไงกลไกของรัฐธรรมนูญเนี่ยนะแล้ว เขาก็ ชิงไหวชิงพริบด้วยเหตุการณ์ต่างๆอย่างเช่นตอนเนี้ยนะก็มีเหตุการณ์ สมเด็จพระพันปีหลวงสวรรคตใช่ไหม เชื่อป่าท้าไม่ได้หลังจากช่วงเนี้ยเขาก็จะ สมมติประกาศยุบสภา ก็จะ ต้องอาจ จะนะ ราชเลขาอาจจะไม่ยื่นทูลเกล้า โดยอ้าง หนังสือ ยุบสภาอาจจะถึงแค่ราชเลขาแต่ไม่ทูลเกล้าขึ้น นะจะเป็นเพราะเหตุผลก็นายป๋าทัต ไม่สามารถที่จะไป วิเคราะห์มากกว่านั้นได้ใช่ไหมแล้วก็ ราชเลขาก็อาจจะบอกว่า มีพระราชพิธีอยู่ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ควรที่จะต้องมีรัฐบาล อาจจะอ้างแบบนั้น นะแล้วก็ หลังจากนั้นพอจะยื่นยุบสภาใหม่ก็จะมีเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยจริงๆแล้วอาจจะเกิดขึ้นนานแล้วก็ได้แต่ก็จะมาประกาศกันตอนเนี้ย เขาเรียกว่าชิงจังหวะ เขาเล่นกับเวรกับกรรมคนนะเขาเล่นกับ ดวงวิญญาณคนนะ เขาไม่สนใจใดทั้งสิ้นเขาต้องการอย่างเดียวว่าเขาต้องอยู่ เขาต้องอยู่เขาต้องมีอำนาจอยู่เขาคิดแค่นี้ อนุรักษ์นิยมเขาไม่เคยคิดถึงประชาชนนะ กลุ่มอนุรักษ์นิยมพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขารวมหัวกันตัวพรรคการเมืองที่เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมเนี่ยเขาไม่เคยมี นโยบายเวลาหาเสียงมีเพื่อประชาชนแต่พอเวลาทำจริงๆเพื่อเจ้าของอนุรักษ์นิยมเขาทำแบบนี้ ดังนั้นถึงบอกว่าการเลือกตั้งครั้งเนี้ยคงจะยืดป๋าทัตให้เวลาเป็นปีเลย ไม่ต่ำกว่า1ปี ไม่ต่ำกว่า1ปีแน่นอนยืดเขายืดไปแน่นอนนะก็จะมีข้ออ้างแล้วหลังจากนั้นก็อาจจะมีข้ออ้างอื่นอีก ข้ออ้างอื่นอีก นะราชเลขาอาจจะอ้างนู่นอ้างนี่ ถึงว่าพระมหากษัตริย์อาจจะไม่สามารถ ไม่สะดวกหรืออะไรก็ตามที่จะลงพระปรมาภิไธยได้เนี่ยมันจะมีอยู่เรื่อยๆเพราะอะไรเพราะถึงตอนนั้นขึ้นมา พอคำว่าพระราชอำนาจปุ๊บเนี่ยพวกเราพูดไม่ออกแล้ว นี่คือเรื่องจริง นี่คือเรื่องจริงทุกคนก็จะว่าเป็นพระราชอำนาจ เนี่ยเราถึงบอกว่าการเลือกตั้งป๋าทัตฟันธงนะไม่มีในระยะเวลาอันใกล้เอาใช้คำนี้ดีกว่า1 ปีไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอนนะครับทั้งนั้นที่จริงๆแล้วอ่ะอนุทินเองเนี่ยลองคิดนะ เลือกตั้งเขาเนี่ยเขาก็ได้เปรียบ ตัวอนุทินก็ได้เปรียบแต่ถ้าเขาอยู่เลยเดี๋ยวไม่ต้องเลือกตั้งอ่ะเขาได้เปรียบกว่าไหมนะ เขาได้อยู่เลยโดยไม่ต้องเลือกตั้งเข้าใจป่ะเขาได้อยู่ยาวอ่ะ2 ปีอย่างเงี้ย เขาก็โดยที่มีพลังภายในหนุนนะ โดยที่มีกลุ่มอนุรักษ์นิยมหนุนอยู่อย่างเงี้ยเพราะเขารู้อยู่แล้วเราบอกให้กันนะเราเลือกอนุทินก็กลุ่มอนุรักษ์นิยมพรรคอนุรักษ์นิยมนะ เพื่อไทยก็อนุรักษ์นิยมเขาถึงได้ชื่อเต็มๆว่า อนุรักษ์นิยมใหม่ ซึ่งอนุรักษ์นิยมทำเพื่อใคร มันไม่ได้ทำเพื่อประชาชน ดังนั้นว่าเวลาถ้ามีการเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ตามประชาชนคิดแค่ประโยชน์เดียวเท่านั้นแหละ ก่อนเลือกตั้งก่อนเข้าคูหายืนที่คูหาแล้วหลับตาสักพักหนึ่งแล้วคิดว่า กูจะเลือกเพื่อตัวกูและลูกหลานหรือกูจะเลือกเพื่อกลุ่มคนที่ร่ำรวยมหาศาลและมีความสุขอยู่แล้ว คิดแค่นั้นเพราะว่ามีพรรคการเมืองพรรคเดียวคือพรรคประชาชนที่มีนโยบายและกล้าต้องใช้คำว่ากล้าที่จะทำเพื่อประชาชนจริงๆนโยบายมันมีทุกพรรคที่มันออกมาหลอก นะทุกพรรคออกมาหลอกทั้งนั้นจะทำเพื่อประชาชนแต่พอถึงเวลาปฏิบัติจริงมีพรรคประชาชนพรรคเดียวที่กล้าหักดิบอนุรักษ์นิยมปากกล้าป๋าทัตฟันธงว่าจะเป็นพรรคเดียวที่กล้าแล้วทำเพื่อประชาชน ทำเพื่อประชาชน ดังนั้นถึงบอกว่าพรรคอื่นทุกพรรค อนุรักษ์นิยมล้วนๆดังนั้นถึงบอกพวกคุณ เข้าไปในคูหาแล้วหลับตาแล้วถามตัวเองว่า ฉันคือประชาธิปไตยใช่หรือฉันคือประชาชนใช่หรือไม่ ฉันจะเลือกเพื่อตัวฉันและลูกหลานฉันซึ่งเป็นประชาชน ใช่หรือไม่หรือฉันจะเลือก เพื่อ อำนาจ เพื่อสนับสนุนอำนาจของอนุรักษ์นิยม คุณเลือกเอาคุณคิดเอาถ้าคุณเลือกเพื่ออำนาจของอนุรักษ์นิยมมันก็เข้าทางรัฐธรรมนูญที่เขาวางไว้แล้วประเทศไทยก็อยู่แบบนี้ ประเทศไทยก็อยู่แบบนี้คุณก็เห็นนะการโกงกินเพราะว่าเขาก็จะปล่อยให้นักการเมืองชั่วๆซึ่งมันทำตัวแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ นะเข้ามามีอำนาจเพราะอะไรเพราะเขาสามารถก็เหมือนถ้าใครไปอ่านสามก๊กนะก็จะรู้ว่าเวลาเขาใช้งานคนก็จะใช้งานคนชั่วเพราะเขาจะควบคุมได้เขาช่วยควบคุมได้เขาจะขู่ได้ เข้าใจไหมดังนั้นว่าคนชั่วมันจะทำทุกอย่างเพื่ออำนาจทำเพื่ออำนาจและให้อำนาจ เท่านั้นเองมันจะเอื้อกันไปเอื้อกันมาแต่ส่วนพรรคประชาชนเขาทำเพื่อประชาชนแล้วเขาไม่กลัว ดังนั้นถึงบอกคุณต้องร่วมกันที่จะกล้าหาญ ประชาชนต้องร่วมกันที่จะกล้าหาญถามตัวเองในคูหาฉันคือประชาชนธรรมดาใช่หรือไม่ ฉันจะทำเพื่อตัวฉันและลูกหลานด้วยการเลือกพรรคประชาชน เท่านั้นแล้วคิด คิด เท่านั้นเอง นอกจากว่าคุณคิดไม่เป็นแล้วคุณยังคิดว่าฉันไม่ใช่คนฉันไม่ใช่ประชาชน ฉันคือตัวอะไรก็ได้ที่ใครจะกำหนดให้ฉันเป็นแบบไหนก็ได้ ก็แล้วแต่คุณเท่านั้นเองป๋าทัตไม่สามารถบังคับได้แต่ป๋าทัตเตือนสติแล้วก็ให้แนวคิดวิธีคิดทุกครั้งที่จะเข้าคูหายืนหลับตาแล้วคิด ว่าเฮ้ย ฉันคือประชาชนใช่ไหม ฉันจะทำเพื่อตัวฉันและลูกหลานฉันซึ่งเป็นประชาชนสวัสดีครับ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ